สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องไทสารคามพาเพลินแฟนคลับ FC ต้าวหยองนะครับแอดมินจะมาอัปเดตงานวันนี้นะครับสำหรับแฟนคลับ FC ที่คิดถึงต้าวหยองนะครับห่างหายจากเวทีนะครับไปหลายวันนะครับวันนี้วันที่ 14 นะครับต้าวหยองจะขึ้นเวทีนะครับคำผุนวอนแฟนนะครับ EP นี้นะครับทางคำผุนนะครับได้เตรียมโชว์พิเศษไว้ให้กับต้าวหยองดังนั้นไม่อยากที่จะให้แฟนคลับ FC นะครับพลาดอยากให้ไปชมด้วยกันนะครับตามติด ว่าต้าวหยองจะโชว์ออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ และโชว์พิเศษนะครับที่ทางวงได้เตรียมไว้นะครับของวงก็คือโชว์ละคร บ่วงกรรมนะครับเป็นละครเพลง เรื่องบ่วงกรรมดังนั้นแฟนคลับ FC นะครับ อย่าพลาดนะครับอีกหนึ่งวงอีกหนึ่งคณะนะครับที่น่าชมสำหรับไลฟ์สดในค่ำคืนนี้
อาย ความหักของเฮาสองคน มันสิเป็นไปได้อยู่บ่ นาคเชื่อสายเดียวกัน มันสิหักกันได้อยู่ตี
น้องหลา ความหักนั่น บ่ว่าสิเป็นคนหรือนาค มันก็หักกันได้คือเก่านั่นล่ะ
สัญญากับน้องได้บ่ ว่าอายสิหักแต่น้องผู้เดียว บ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้น เฮาสิฝ่าฟันไปนำกัน
อ้ายก็สิขอสัญญาคือกัน บ่ว่าสิศาสตร์นี้ หรือว่าศาสตร์ใด อ้ายก็สิขอหักแต่เจ้าผู้เดียวเด้อ
สัญญาละเด้อ
สัญญา
ปู
<laughs> หยุดก่อน พวกเจ้าทั้งสองหยุดสะก่อน พวกเจ้ารู้ว่า สิ่งที่พวกเจ้าทั้งสองกระทำอยู่นี่มันบ่ถูกมันบ่ควร พวกเจ้าเป็นลูกเป็นหลานของพญานาค พวกเจ้าเป็นนาคตระกูลเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน สิมาสมสู่กันแบบนี้บ่ได้ที่ปูมาเมื่อนี้ ปูสิมาขอเตือนพวกเจ้าว่า สิ่งที่พวกเจ้าสองคนทำอยู่นี่ ในภายภาคหน้ามันสิเกิดอาเพศ มันสิเกิดเรื่องบ่ดีกับพวกเจ้าสองคน
ถ้าศาสนามีจริง ขอให้ความหักของเราทั้งสอง ได้สุขสมหวังเนี่ยเด้อปู่เด้อ เป็นแบบนี้
แฟนคลับนะครับที่อยากติดตามไปให้กำลังใจต้าวหยองพ่อเอ๊ะและได้ชมนะครับ ละครบ่วงกรรมนะครับเป็นละครที่ทางคำผุนนะครับได้จัดขึ้นในไรนี้นะครับใน EP ที่ 2 แฟนคลับ FC อย่าลืมนะครับติดตามเข้าไปให้กำลังใจคำผุนร่วมมิตรด้วยอีกหนึ่งวงอีกหนึ่งคณะสำหรับแฟนคลับ FC นะครับขอบคุณสำหรับที่กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินสำหรับคลิปนี้นะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้แอดมินอ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ